โอ้ย ลงก่อน ไม่ได้หรอก
เอ๊ะไปช่วยถือกล้วยน่ะเดี๋ยวไปถึงรถจะค่อยเอา
อ๋อ <chuckles>
พี่ได้คอนเทนต์นะ
อ้าวสวัสด
ลงไปเอา
ี
ลงไปเอาแล้ว
อันนี้ใช่ไหม <chuckles> อะไรนะ
ปลาตรงนั้นเอาอยู่
น้องเมย์สวัสดี พี่โอ๊ตเอง
ค่ะเมย์จำได้อยู่แต่ไม่มี
<chuckles> ครับ
โอกาสได้ทักทาย
ใช่พี่ก็อยู่บ้านพี่เอ็ม
คิดถึงพี่ดาไหม
คิดถึงมาก คิดถึงมาก <laughs> จำได้
ต้องตามไปแล้วแหละ
จำได้ <chuckles> ใช่
ไป
แต่แกแต่แต่แกขึ้นไลฟ์พี่ก็อ่าไปตลอด
แคนาดาแล้วนะ
เวลาแกขึ้นไลฟ์นะ แล้วก็ในพี่ยังมีไลน์แกอยู่
ค่ะไปคุยเล่นเนาะ
ใช่
สัญญาณไม่มี
อาสวัสดีพี่รอมโอ๊ตโอ๊ตอัดคลิปไว้แล้วเดี๋ยวค่อยไปบรรยาย
ของพี่มันทำอะไรไม่ได้เลย
อืม เพราะว่าของโอ๊ตแบบเมมเต็มแล้ว <chuckles> เดี๋ยวค่อยไปบรรยายเป็นภาษาอังกฤษหรือว่าอะไรเอาอัดไว้ก่อน
ใช่ไหม อยู่อีกนานไหม
ก็
อีกหลายวันไหม
เก้าวัดเก้าวัดแล้วอ่าเก้าวัดจนเสร็จแล้วก็ค่อยว่ากันอีกทีหนึ่ง
อ๋ออยู่เก้าวันจนเสร็จใช่ไหม ยาวอีกยาว
ไม่แน่ใจ
อีกยาว
เกรงใจครับเกรงใจพี่เอ็มด้วยแล้วก็
อ๋อนอนกับพี่เอ็มเหรอ
ใช่แล้วก็ยังไงดีอะสี่พันชั่วโมงให้ก็โอเคละ
อืมแล้วได้กี่ชั่วโมงแล้ว
ยังสักอย่างยังวัดยังนับอะไรไม่เป็นเลยโอ้ลงแค่สาม
แต่พัน sub พัน sub ได้แล้วใช่ไหม
อ่าตอนนี้สองพันกว่าแต่โอ๊ตยังไม่ได้
ฮะ สองพันกว่าเหรอ
ยังไม่ได้ดันยังไม่ได้อะไรไงครับเออมี
โอ้ยนี่ก็โอเคแล้วกี่วันเอง
อืมครับ สามวันนี้วันที่สาม
อืม
ยังไม่ได้ทำเป็น
จะลงชั่วโมงอะเนี่ย
ยังไม่ได้ทำเป็นเรื่องเป็นราวใช่ตรงชั่วโมงยากเพราะโอ๊ตถึงไม่อยากเปิดที่เชียงใหม่ไงครับอาลาดู
ยากหน่อย พูดบุญอะไรเหรอเขาพูดอะไรกันเหรอ
โปรยทาน
อ๋อ
น่าจะมีโปรยทานด้วยรองเท้าสวัสดีครับครับผม
โอ้ยมันเห็นงาม
อืม <laughs>
ขวัญถุงแล้วอ๋ออันนี้ก็ขวัญถุงคือกัน
ใส่อะไรอันเอื้อนย้ายไปใส่เหรอ
ไปหาแนวมาอันนั้น อันเพิ่นแห่น่ะบ่นี่ เพิ่นแห่ละได้นี่ ออกออกจะพูดมา
ทั้งหลายก็หลั่งไหลกันมานะครับ น้ำไหมครับ
พี่ เจอปู่หรือยัง เจอแล้วใช่ไหมครับ นี่ครับ
ยืนโต๊ะเตะโต๊ะเตะ
โอเค
สำหรับโรงทานนะครับ ท่านจะกลับ
อ้าวโอเคเมื่อยแขนมาก
รับของชำร่วยที่ร้านค้านะครับ จะมีของชำร่วยให้นะครับ เจ้าภาพโรงทานนะครับเจ้าภาพโรงทานนะครับ ไปรับของชำร่วยได้นะครับถ้าจะกลับนะครับ